สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและแฟนๆของช่องทีเด็ด คิงส์คานครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้ก็ยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ คู่บิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจของคืนนี้ก็น่าจะไปอยู่ที่คู่ของบาร์เซโลนาพบกับบาเยิร์นมิวนิกครับ ยังไงก็ตามคิงคาคัดมาให้ถึง ห้า คู่ทีเด็ดด้วยกัน ยังไงก็รอติดตามกันได้เลยครับฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลที่มีคู่ทีเด็ด วี ไอ พี ลงไว้ให้ในกลุ่มทุกๆวันแบบฟรีๆไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น คัดและวิเคราะห์มาอย่างดีจากทีมงานมืออาชีพกับสมาชิกในกลุ่มกว่า หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนแล้ว มีทั้งตัวเน้นและชุดโครงการรับประกันครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สนใจก็แอดมาได้เลยครับที่ ไลน์ แอด เค เค แปดหกแปด หรือจะเป็นทางช่องทางลิงก์ที่เราปักหมุดทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้ขอบคุณครับเราไปลุยกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่แรกสำหรับคืนนี้กันเลยครับอาตาลันตาจะเปิดบ้านพบกับเซลติกคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นาทีของในค่ำคืนนี้เจ้าถิ่นอาตาลันตาอันดับในลีกในกันโชเซเรียอาตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่หกครับส่วนทีมเยือนเซลติกอันดับในลีกสกอตแลนด์ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่หนึ่งครับเป็นจ่าฝูงของลีกอยู่ในขณะนี้ครับส่วนอันดับในตารางของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเจ้าถิ่นอาตาลันตาตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับทั้งหมดมีอยู่สามสิบหกทีมอาตาลันตาเนี่ยแข่งมาสองครั้งชนะหนึ่งเสมอหนึ่งผลงานก็ถือว่าใช้ได้เลยครับยังไม่มีเกมแพ้ส่วนทีมเยือนเซลติกตอนนี้อันดับตารางในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่อันดับที่ยี่สิบแข่งมาสองนัดเท่ากันชนะหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งผลงานห้านัดล่าสุดของอาตาลันตาชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดของอาตาลันตาเป็นเกมฟุตบอลลีกที่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับอาตาลันตาออกไปเล่นเป็นเกมเยือนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับไปเอาชนะเวเนเซียได้ถึงในถิ่นสองประตูต่อศูนย์ส่วนห้านัดล่าสุดของทีมเยือนเซลติกเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดของเซลติกก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเช่นเดียวกันเซลติกเปิดบ้านและเสมอกับเอเบอร์ดีนไปครับสองประตูต่อสองสถิติการเจอกันของทั้งคู่ไม่มีครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยวันนี้จะเป็นครั้งแรกของทั้งคู่ครับที่จะได้ลงทำการแข่งขันด้วยกันความพร้อมของเจ้าถิ่นอาตาลันตาในวันนี้ตัวเจ็บยังเป็นหน้าเดิมๆครับส่วนที่ต้องรอเช็คความฟิตเข้ามาก็คือราฟาเอลโตรอยกับเซอัดโคลาซินักที่ต้องรอเช็คความฟิตว่าจะพร้อมสำหรับเกมในวันนี้หรือไม่คาดว่าอาตาลันตาในวันนี้จะมาสู้ด้วยระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าตัวจบสกอร์ก็จะเป็นมาเตโอเลเตกีโดยจะมีอาเดโมล่าลุคแมนยืนกับชาวเดเคเตลาเล่คอยช่วย support อยู่ทางด้านหลังอีกทีด้านทีมเยือนเซลติกของกุนซือแบรนแดน โรเจอร์สวันนี้จะไม่มีชื่อของเกล็กเทเลอร์ครับที่บาดเจ็บอยู่ผู้เล่นกำลังหลักที่เหลือพร้อมลงสนามทั้งหมดครับวันนี้ก็คาดว่าเซลติกจะมาสู้ด้วยระบบ สี่ สาม สาม ในแดนกลางเนี่ยจะวางคัลลัมแม็กเกรเกอร์คอยทำเกมสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่างนิโคลัสคุนอดัมไอดาและไดเซนมาเอดะเงื่อนไขในคู่นี้เปิดออกมาให้เจ้าถิ่นอาตาลันตาเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า วิเคราะห์ว่าเจ้าถิ่นอาตาลันตามีเกมรุกที่อันตรายแล้วก็ระบบทีมเนี่ยแข็งแกร่งกว่ามากครับวันนี้มาเจอกับเซลติกที่ผลงานในนัดล่าสุดในรายการนี้ออกไปเล่นเป็นเกมเยือนแล้วไปโดนดอร์ทมุนด์ถล่มถึงเจ็ดประตูต่อหนึ่งวันนี้ก็ไม่น่าจะต้านทานแนวรุกของอาตาลันตาได้ครับเชียร์ไปเลยครับที่เจ้าถิ่นอาตาลันตาฟันธงครับอาตาลันตาจะเอาชนะเซลติกไปได้สามประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่สองครับไปกันที่คู่ของแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านพบกับลิลคู่นี้ก็จะลงเตะกันในเวลาตีสองตรงครับของในค่ำคืนนี้แอตมาดริดเนี่ยอันดับในลาลิกาสเปนตอนนี้อยู่ในอันดับที่สามส่วนลิลทีมเยือน ตอนนี้อันดับในตารางลีกเอิงอยู่ในอันดับที่ สี่ ครับ ส่วนในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยอันดับของเจ้าถิ่นแอตมาดริดในตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบสาม แข่งมา สอง นัด ชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง ส่วนลีลเนี่ยอันดับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ในอันดับที่ สิบแปด แข่งมา สอง นัดเท่ากัน ชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เหมือนกันครับ แต่ว่าประตูได้เสียนั้นดีกว่าเลยอยู่อันดับที่ สิบแปด ผลงาน ห้า นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นแอตมาดริดถือว่าใช้ได้เลยครับ มีเกมแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ชนะ สอง แล้วก็เสมอ สอง นัดล่าสุดของแอตมาดริดก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแอตมาดริดเปิดบ้านเอาชนะต่อเลกาเนสไปได้ครับ สาม ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทีมเยือนลีลเนี่ยยอดเยี่ยมเลยครับ ไม่มีเกมแพ้เลย โดยชนะไป สาม และเสมอไป สอง นัดล่าสุดของลีลก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเช่นเดียวกันลีลออกไปเยือนโมนาโกครับ แล้วก็ไปยันเสมอได้ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ทั้งแอตมาดริดและลีลเนี่ยยังไม่เคยพบกันมาก่อนครับ วันนี้จะเป็นครั้งแรกของทั้งคู่ที่จะได้ลงทำการแข่งขันด้วยกันเจ้าถิ่นแอตมาดริดครับ กุนซือดิเอโกซิเมโอเน่วันนี้จะขาดผู้เล่นอย่างเซซ่า อัสปิลิเกตา มาโกส ยอเลนเต้ และโรบิน เลอนอร์มาน ที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่หมดสิทธิ์ลงสนามวันนี้แน่นอนครับ แต่ข่าวดีก็คือวันนี้จะได้ตัวโตมัสเลอมาหายเจ็บพร้อมกับมาช่วยทีมได้วันนี้พอดีครับ คาดว่าวันนี้แอตมาดริดจะมาสู้ด้วยระบบ ห้า สาม สอง แดนกลางก็จะวางโรดิโกเดปอลยืนคู่กับโกเก้ คู่หัวหอกในแดนหน้าก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์ซอลอตยืนคู่กับอองตวนกริสมันด้านทีมเยือนลีลครับ วันนี้กุนซือบรูโน่เกเนซิโอจะขาดผู้เล่นอย่างดิเอโกซานโตส อิสมาลี คอนอานาฮาลานซัน และอีธานเอ็มบัปเป้ที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามสำหรับวันนี้ครับ แต่ข่าวดีก็คือจะได้ตัวแบงชาแมงอองเดงกองกลางตัวเก่าครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมวันนี้ได้พอดี การจัดทัพวันนี้คาดว่าจะมาสู้ด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในแนวรุกจะวางเอดอนเซโกวา อังเคลโกเมส และเรมี่กาเบลล่าคอยทำเกมร่วมกันครับ สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างโจนาธานเดวิดที่จะยืนเป็นตัวจบสกอร์อยู่ในแดนหน้า เงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดออกมาให้ตราหมีแอตเลติโกมาดริดเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ หนึ่ง เสาไฟฟ้า ทั้งแอตเลติโกมาดริดและลิวเนี่ยเป็นทีมที่เน้นผลการแข่งขันเล่นตามแท็กติกแบบสุดๆแอตมาดริดเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งครับวันนี้ขุมกำลังผู้เล่นก็ดูจะดีกว่า มั่นใจว่ามาดริดเอาชนะลิวได้แน่ครับหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองเอาดีกว่าครับเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นและแอตเลติโกมาดริดครับฟันธงแอตมาดริดจะเอาชนะลิวได้สองประตูต่อศูนย์และสกอร์ต่ำคู่ที่สามครับ อาร์ บี ไลป์ซิกจะเปิดบ้านพบกับหงแดงลิเวอร์พูลคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองตรงเช่นเดียวกันครับเจ้าถิ่นไลป์ซิกครับตอนนี้อันดับในบุนเดสลีกาเนี่ยพวกเขาอยู่อันดับที่สองเป็นรองจ่าฝูงในขณะนี้ส่วนทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลตอนนี้เป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอยู่ในอันดับที่หนึ่งส่วนในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเจ้าถิ่นไลป์ซิกอยู่ในอันดับที่ยี่สิบเก้าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีครับลงแข่งมาสองนัดแพ้ไปสองนัดรวดเลยครับส่วนทีมเยือนลิเวอร์พูลอันดับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาอยู่อันดับที่ห้าลงแข่งมาสองนัดชนะรวดทั้งสองนัดมีอยู่หกคะแนนส่วนผลงานห้านัดล่าสุดของเจ้าถิ่นอาร์เบไลป์ซิกชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดของไลป์ซิกก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับไลป์ซิกออกไปเล่นเป็นเกมเยือนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับไปเอาชนะไมล์ศูนย์ห้าได้ถึงในถิ่นครับสองประตูต่อศูนย์ส่วนผลงานห้านัดล่าสุดของหงแดงลิเวอร์พูลยอดเยี่ยมครับไม่มีเกมแพ้เลยชนะหมดทั้งห้านัดนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลก็ เปิดบ้านเอาชนะต่อเชลซีไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่งสถิติ head to head การเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมดสามครั้งครับและสามครั้งนั้นลิเวอร์พูลก็เอาชนะอาร์เบไลป์ซิกได้ทั้งหมดสามครั้งเลยครับนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง วันนั้นอาร์เบไลป์ซิกเปิดบ้านแล้วแพ้ต่อลิเวอร์พูลคาบ้านไปครับศูนย์ประตูต่อห้าความพร้อมของเจ้าถิ่นอาร์เบไลป์ซิกในวันนี้กุนซือมาโกโรเซ่จะขาดผู้เล่นสี่คนที่บาดเจ็บเดิมอยู่แล้วครับนั่นก็คืออาซานอาราโอโกซาแวร์ชลาเกอร์นิโคลัสซาวายกับดาวิดรอมเป็นสี่ผู้เล่นที่บาดเจ็บเดิมอยู่แล้ววันนี้ก็คาดว่าไลป์ซิกจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมกับในนัดล่าสุดครับในเกมฟุตบอลลีกที่เอาชนะไมซ์มาได้สองประตูต่อศูนย์ลงสนามในนัดนี้เหมือนเดิมทั้งหมดคู่หูในแดนหน้าก็จะเป็นโลเอสโอเปนดายืนคู่กับเบนยามินเซสโกส่วนหงแดงลิเวอร์พูลทีมเยือนของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตผู้เล่นที่บาดเจ็บเดิมอยู่แล้วก็จะเป็นอลิซงเบเกอร์กับฮาวิเอเลียตส่วนผู้เล่นที่บาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นดิเอโกโจตาครับจากในนัดล่าสุดที่เอาชนะเชลซีได้สองประตูต่อหนึ่งวันนี้ก็จะส่งดาวินนูนเยสลงมาทำหน้าที่แทนครับโดยจะมีโมซาร่าโซบอสไลและลุยดิอาสคอยทำเกมช่วยอยู่ทางด้านหลังอีกทีคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดออกมาให้หงแดงลิเวอร์พูลทีมเยือนเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วิเคราะห์แบบนี้ครับวันนี้ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะมาเล่นเป็นทีมเยือนแต่ผมยังเชื่อมั่นในแท็กติกของอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็ศักยภาพของผู้เล่นเนี่ยผมว่าดูจะเหนือกว่าเจ้าถิ่นอย่างอาร์เบไลป์ซิกครับพักหลังๆเจ้าถิ่นไลป์ซิกเสียประตูกันค่อนข้างง่ายด้วยครับเงื่อนไขที่เปิดออกมาให้ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายต่อที่ ศูนย์จุดห้า ผมว่าไม่น่ายากเกินความสามารถของหงแดงลิเวอร์พูลครับโป้งเดียวก็เข้าเส้นชัยเลยเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลทีมเยือนครับฟันธงลิเวอร์พูลจะบุกมาเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกได้สองประตูต่อหนึ่งและสกอร์ต่ำคู่ที่สี่ครับไปที่คู่ของบิ๊กแมตช์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำคืนนี้เลยครับบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านพบกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกคู่นี้ก็จะลงเตะกันในเวลาตีสองตรงของในค่ำคืนนี้เจ้าถิ่นบาร์เซโลนาตอนนี้อันดับในลาลิกาสเปนอยู่ในอันดับที่หนึ่งครับเป็นจ่าฝูงอยู่ส่วนบาเยิร์นมิวนิกก็อยู่ในอันดับที่หนึ่งของบุนเดสลีกาเยอรมันเช่นเดียวกันส่วนอันดับตารางในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เท่ากันอีกครับเพราะว่าเจ้าถิ่นบาร์เซโลนาตอนนี้อันดับอยู่ในอันดับที่สิบหกแข่งมาสองนัดชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งส่วนทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกก็อยู่อันดับที่สิบห้าแข่งมาสองนัดเท่ากันชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเหมือนกันครับแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่าทั้งคู่ก็มีอยู่สามคะแนนเท่ากันผลงานห้านัดล่าสุดของเจ้าถิ่นบาร์เซโลนาชนะสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับนัดล่าสุดของบาร์เซโลนาก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบาร์เซโลนาเปิดบ้านและถล่มต่อเซบีย่าไปครับห้าประตูต่อหนึ่งทีนี้มาดูที่ผลงานห้านัดล่าสุดของทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับห้านัดล่าสุดของบาเยิร์นมิวนิกชนะสองเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดของบาเยิร์นมิวนิกก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันครับเปิดบ้านแล้วถล่มสตุตการ์ดไปครับสี่ประตูต่อศูนย์สถิติ head to head การเจอกันของทั้งคู่ในห้าครั้งล่าสุดเป็นฝ่ายของทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนห้าครั้งที่เจอกันเนี่ยบาร์เซโลนาแพ้บาเยิร์นมิวนิกทั้งห้านัดรวดเลยครับเหมือนจะเป็นบอลที่แพ้ทางกันเลยนัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกันก็เป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องย้อนไปถึงเมื่อปี สอง พันยี่สิบสอง วันนั้นบาร์เซโลนาเปิดบ้านแล้วแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกคาบ้านไปครับศูนย์ประตูต่อสามความพร้อมของบาร์เซโลนาในวันนี้ก็ยังไม่สามารถใช้งานมาร์คอันเดรแตร์สเตเกนได้อยู่ครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่รวมไปถึงโรนัลอาราโคและเฟรานตอเรสยังอยู่ในช่วงพักรักษาตัวทั้งหมดครับในแดนกลางวันนี้ก็จะส่งดานี่อัลโมลาฟินยาและลามีนยามาลส่วนหน้าเป้าตัวจบสกอร์ยังคงจะเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ฝั่งเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้ก็จะต้องเช็คความฟิตของยามาโมเซล่าเพียงคนเดียวเท่านั้นครับว่าจะลงสนามได้หรือไม่แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับหน้าเป้าตัวจบสกอร์แน่นอนครับจะเป็นแฮร์รี่เคนโดยจะมีโทมัสมูลเลอร์ไมเคิลโอลิเซ่และเซิร์ชนาบลีคอยทำเกม support ช่วยทางด้านหลังอีกทีเงื่อนไขในคู่นี้เปิดออกมาให้เจ้าถิ่นบาร์เซโลนาเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ทั้งคู่ครับทั้งบาร์ซ่าและบาเยิร์นเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยกันทั้งคู่ตอนนี้แต่ว่าสถิติการเจอกันเนี่ยมันฟ้องมากๆครับว่าบาร์ซ่าค่อนข้างจะแพ้ทางต่อบาเยิร์นเจอกันห้าครั้งล่าสุดบาเยิร์นตบรวดห้าครั้งเลยครับวันนี้ไม่น่าจะเป็นเกมที่ง่ายสำหรับเจ้าถิ่นบาร์เซโลนาผลเสมอกันมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆเผลอๆบาเยิร์นมิวนิกจะบุกมาเอาชนะได้ด้วยเชียร์ไปที่ทีมเยือนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกดีกว่าครับฟันธงครับบาเยิร์นมิวนิกจะบุกมาเอาชนะบาร์เซโลนาได้ถึงในถิ่นครับสองประตูต่อหนึ่งและสกอร์ต่ำคู่ที่ห้าครับไปกันที่คู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านพบกับสปาร์ตาปรากคู่นี้ก็จะเตะในเวลาตีสองตรงเช่นเดียวกันเจ้าถิ่นแมนซิตี้อันดับในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ครับอยู่อันดับที่สองเป็นรองจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ส่วนสปาร์ตาปรากก็อยู่ในอันดับที่สองเป็นรองจ่าฝูงของลีกเช็กเช่นเดียวกันส่วนตารางในแชมเปี้ยนลีกแมนซิตี้ตอนนี้อยู่ในอันดับที่แปดครับแข่งมาสองนัดชนะหนึ่งและก็เสมอหนึ่งมีอยู่สี่คะแนนสปาร์ตาปรากตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบแข่งมาสองนัดเท่าแมนซิตี้ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเหมือนกันด้วยมีอยู่สี่คะแนนผลงานห้านัดล่าสุดของเจ้าถิ่นแมนซิตี้ยอดเยี่ยมครับไม่มีเกมแพ้เลยชนะสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดล่าสุดของแมนซิตี้ก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแมนซิตี้ออกไปเยือนวูฟแฮมตันและเอาชนะไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่งส่วนผลงานห้านัดล่าสุดของทีมเยือนสปาร์ตาปรากชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองนัดล่าสุดของสปาร์ตาปรากเป็นเกมฟุตบอลลีกเช่นเดียวกันสปาร์ตาปรากเปิดบ้านแล้วเอาชนะต่อสโลวาลิเบเลสไปครับสองประตูต่อหนึ่งแมนซิตี้และสปาร์ตาปรากเนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับวันนี้จะเป็นครั้งแรกของทั้งคู่ที่ได้ลงทำการแข่งขันด้วยกันความพร้อมของแมนซิตี้เจ้าถิ่นในวันนี้ตัวเจ็บยังเป็นหน้าเดิมๆครับก็คือไคลวอลเกอร์ออสการ์บ๊อบโรดิโกเอร์นันเดสและเควินเดอบรอยวันนี้ก็คาดว่าเป๊ปโกเรวาล่าจะจัดทัพมาสู้ด้วยระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง ครับในแดนกลางก็จะใช้แจ็คกิเลชฟิลโฟเดนแบร์นาโดซิวาและเซวินโยหน้าเป้าก็ยังคงจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ด้านฝั่งทีมเยือนสปาร์ตาปรากของกุนซือลาสฟริชวันนี้ก็จะไม่สามารถใช้งานอิมานอลกาเซียแนวรับชาวสเปนที่บาดเจ็บที่หัวเข่าครับเช่นเดียวกับอีไลอาสกอบโบอีกหนึ่งแนวรับที่มีอาการป่วยหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมในวันนี้แน่นอนคาดว่าสปาร์ตาปรากจะมาสู้ด้วยระบบ สาม สี่ สี่ หนึ่ง สอง คู่หูในแดนหน้าวันนี้ก็จะเป็นอัลเบียนลามานียืนคู่กับลูคัสฮาลัสลินเงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดมาให้เจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ สองจุดห้า คู่นี้จัดหนักจัดเต็มที่เจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับความพร้อมของผู้เล่นก็สมบูรณ์กว่าศักยภาพของทีมความได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านแถมสปาร์ตาปรากมาเยือนในวันนี้ด้วยการขาดผู้เล่นกำลังหลักในแนวรับถึงสองคนไปด้วยกันวันนี้ต้านแนวรุกของแมนซิตี้ไม่อยู่แน่นอนครับยิงทะลุเกินเงื่อนไขแน่นอนเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับฟันธงแมนซิตี้จะเอาชนะสปาร์ตาปรากไปได้สี่ประตูต่อศูนย์และสกอร์สูงจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ ห้า คู่ที่วิเคราะห์มาเป็นพิเศษสำหรับแฟนๆของช่องทีเด็ดคิงส์การโดยเฉพาะก็ฝากไว้อีกรอบครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลที่จะมีคู่ทีเด็ด วี ไอ พี ลงไว้ให้แบบฟรีๆทุกวันไม่มีเสียค่าใช้จ่ายสมาชิกกว่า หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนเป็นเครื่องการันตีครับไม่ผิดหวังแน่นอนแอดมาได้ครับที่ ไลน์ แอด เค เค แปด หก แปด มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับหรือจะเป็นทางช่องทางลิงก์ที่เราปักหมุดทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์ก็ได้เอาละครับมาสรุปอีกรอบว่าวันนี้ King Cars แนะนำให้ไปเชียร์ที่ตัวไหนกันบ้างคู่ที่หนึ่งครับอตาลันตาพบกับเซลติกเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นอตาลันตาเป็นฝ่ายต่อที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอตาลันตาครับฟันธงอตาลันตาจะเอาชนะเซลติกไปได้สามประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่สองแอตเลติโกมาดริดพบกับลิลคู่นี้เงื่อนไขให้ตราหมีแอตเลติโกมาดริดเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นแอตเลติโกมาดริดครับฟันธงแอตมาดริดจะเอาชนะลิลไปได้สองประตูต่อศูนย์และสกอร์ต่ำคู่ที่สามอาเบไลป์ซิกพบกับลิเวอร์พูลเงื่อนไขให้ทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เชียร์ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลเลยครับฟันธงครับลิเวอร์พูลจะบุกมาเอาชนะไลป์ซิกได้สองประตูต่อหนึ่งและสกอร์ต่ำคู่ที่สี่บิ๊กแมตช์ครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านพบกับบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้เงื่อนไขที่เปิดออกมาให้เจ้าถิ่นบาร์เซโลนาเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า เชียร์ไปที่ทีมเยือนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับบอลแพ้ทางกันอย่างชัดเจนเจอกันห้าครั้งล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกตบบาร์ซ่าห้าครั้งรวดเลยครับเชียร์ไปที่บาเยิร์นได้เลยครับฟันธงบาเยิร์นจะบุกมาเอาชนะบาร์ซ่าได้สองประตูต่อหนึ่งและสกอร์ต่ำคู่สุดท้ายครับคู่ที่ห้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านพบกับสปาร์ตาปรากคู่นี้เงื่อนไขเปิดออกมาให้แมนซิตี้เป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ สองจุดห้า ศักยภาพของทีมต่างกันเยอะครับแถมสปาร์ตาปรากมาเยือนในวันนี้ด้วยผู้เล่นที่ไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับฟันธงแมนซิตี้จะถล่มสปาร์ตาปรากสี่ประตูต่อศูนย์และสกอร์สูงฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆท่านพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ